เขาเรียกว่าโคล่าไหม
ใช่
โคล่า
ไม่ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไร
ใช่ไอติม
ไอติมรสโคล่าไหม
ไม่ใช่ ไอติม
ไอติมอะไร
ไอติมโคตร
ไอติมโค้ก
นี่มีโคตรตรงเนี้ย
เหรอ
มีโคตรอยู่ตรงเนี้ย
เหรอโค้กสีอะไร
สี ดำและ คืออะไร
สีขาว
คือ คือมะม่วงสีขาว
อย่ามั่ว ไม่มีหรอกมะม่วง มีแต่เลมอน
เคย
คือกระรอก
มันไม่บินทุงทุงเนี้ยเนาะ
นี่มันอยู่นี่มัน
เนาะ มันไม่บินทุงทุง อยากกระรอกอาทนไปให้น้อง
ครับ อร่อยไหม งัมมี่ไหม
อามี่